ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ มาอยู่กับผม FAROZER นะครับวันนี้อยู่เกม Roblox นี่อยู่กับ map อ่า Slayer Tycoon เกมแนว tycoon นะครับ อ่านี่มาปั๊บเราก็จะเกิดมาที่ที่หนึ่งครับแล้วเราให้เลือกครับว่าจะเอา Slayer หรือ Demon นั่นเองนะครับ ผมขอเลือกเป็นอ่า Slayer แล้วกันนะครับ เท่ดีใช้ดาบด้วย เป็น Slayer หรือว่าผมเป็นละ โอเคครับท่านผู้ชมเราก็เดินมาตรงนี้ นี่ครับ เราก็จะได้เงินมา ก็คือแบบ อันนี้ผมก็ไม่รู้มันคืออะไรอะแต่ว่า Initiate Income อันอันผิดอันถูกก็เข้าไปเลยนะครับนี่ครับ เราก็จะได้อันนี้ปั๊บปั๊บได้เจ็ดสิบปั๊บแล้วก็มาใส่ตรงนี้ โอเคเอาโอเคอันนี้ร้อยสี่สิบ นี่คืออะไรอ๋อนี่คือขวาน ก็นี่คือ pickaxe นั่นเองนะครับท่านผู้ชม ตัดต้นไม้ได้ปะโอเคตัดต้นไม้ได้โอ้โหท่านผู้ชมตัดต้นไม้จะเป็น Slayer ต้องมาตัดต้นไม้กันครับเอาเอาจะเป็นนักล่าอสูรนะครับท่านผู้ชม แนว นั่นแหละครับ ล็อกนี่จะเป็นอ๋อนี่เล็งได้โอเค อีอี เลยชื่ออีอี นี่หรือเปล่าครับอ๋อนี่ไง โอ้ เราได้สามสิบห้า ผมว่ามันน่าจะมีอ่า แบบพวกอ่าอะไรอะ สัตว์ประหลาดอะ demon อะเออ นี่มี demon ให้สู้นะครับนี่น่าจะเป็นคนนั่นนะโอ้ไล่ ไล่ตีกันยับเลยครับท่านผู้ชม โอเคนั้นผมไม่ยุ่งละกัน เดี๋ยวผมไปอัพอันนั้นก่อนครับท่านผู้ชมขึ้นไปข้างบนกัน คือเมื่อกี้มันมีที่ผมบอกให้ว่าจะมี demon กับ Slayer ผมเลือก Slayer ก็เลยเป็น demon นะนะ นี่เก็บแล้วเราก็มาอัพตรงนี้ครับเราจะได้เงิน ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห เงินไม่พอแล้ว นี่เราจะเป็นจุดเกิดเราแล้วเพื่อนยืนทำอะไรอะ เราสามารถตีเพื่อนได้ด้วยนะครับ นี่ครับ นะ เหมือนเขาเอ่อ วอ เฮาวอ โอเคซื้อหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวมันจะโล่ง โอเคครับ งั้นเราก็ต้องไปตัดไม้อีกแล้วใช่ไหมครับเนี่ยเฮ้ยท่านผู้ชมถึงมืดแล้ว ตอนนี้เอ่อเวลากลางคืนแล้วนะครับท่านผู้ชม เอ่อนี่ครับท่านผู้ชมมันก็จะมี monster ให้เราตีด้วยนะครับเวลาตีตายปั๊บเราก็จะได้เงินโอ้ปาไม่โดน รอครับรอผมไม่อยากไปบวกมันตีแรงอยู่ครับ โอเคนี่ครับท่านผู้ชมตายปั๊บเราก็จะ pick up นี่ครับ money bag กระเป๋าเงิน เฮ้ยเมื่อกี้ผมได้มา โอ้สามพันได้ครับท่านผู้ชมสองพันอู้ย เฮ้ยผมเจอนั่นน่ะ ผมเจอเอ่อคนที่เป็นปีศาจนะครับมาไล่ฆ่าผมเว้ย ถอยก่อนท่านผู้ชมถอยก่อน เรายังไม่มี อะไรสู้กับเขาได้เฮ้ยคนนี้เขาจะบวกกับผมว่ะ พามั่วมาก่อน เลย เจ้าเหรออุ้ยเขามีดาบอุ้ย เฮ้ยเขามีดาบท่านผู้ชม เดี๋ยวนะอย่านะ มีดาบแล้วไง ขวานก็ฟันได้ขวานก็ฟันได้มา ก็มา เฮ้ยหลบได้หลบดิจิตอล นี่ โอ้โหเป็นไงท่านผู้ชม ดาบดาบว่าผมไม่ลงว่ะ <laughs> ตายดูเลือดเกือบครึ่งหลอดอะท่านครับท่านผู้ชม เราต้องอ่า เฮ้ยผมผมโดนไล่ล่าอีก เมื่อกี้ผมไปฆ่าเขาอะเหมือนเขาจะไล่ล่าผมนะตอนเนี้ย โอเคผมไปแล้วไปแล้วจ้า ไม่อยู่แล้วครับไปแล้วครับขอโทษครับ ท่านผู้ชมครับผมกลับมาที่บ้านครับผมยังเห็นเขายืนนิ่งเหมือนเดิมเลย เขาไม่ไปไหนเลยครับเขายืนนิ่งเลย นี่ครับคาตานะซึน ซึนเซ ครับผมกดปั๊บนี่ครับเราก็ได้อันนี้มา เหมือนเป็นดาบของ Slayer นั่นเองนะครับท่านผู้ชม นี่ครับโอ้มีหลายราคามากเลยครับท่านผู้ชม ก็มีถูกสุดก็น่าจะเป็นคาตานะธรรมดานะครับท่านผู้ชม ผมไม่เอาไง ผมไม่เอา เพราะผมยังไม่มีตังค์นั่นเอง เหมือนเขายืน เอ เอฟ เค เอารอตังค์นะครับท่านผู้ชมดูดิไม่ดู เขากดมาถึงขั้นนี้แล้ว เขาจะยืน เอ เอฟ เค เพื่อรอเอาเงินนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็สี่พัน เงินไม่พอ นิดเดียวเอง น่าจะมากดตรงนี้ก่อน ค่อยไปกดตรงนู้นเฮ้ยเฮ้ยท่านผู้ชมมีคนบุกบ้านผมว่ะ เฮ้ยเฮ้ย มองไหมเนี่ย มองไหม นี่ไง นี่ไง อย่านะอย่านะอย่านะ ดูจะเป้า ทันจิลู่อ่ะ โอ้หนีไปเลยครับท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชมก็ถึงเวลาที่เราลอยคอครับไม่รอคอยครับ ก็เราได้เวลาทำ ดาบสักทีของนักล่าอสูรนั่นเองนะครับท่านผู้ชม ก็ เราต้องเตรียมไม้มาหนึ่งท่อนนะครับแล้วก็ เตรียมเงินมาด้วยให้ให้พร้อมครับ ก็ผมว่านะ ปีมันยังไม่พอว่าผมว่าจะเอาทันเดอร์ น่าจะเป็นดาบของอ่า โอเคโอเคครับท่านผู้ชมได้แล้วเป็นดาบของเซนนิสึเซนิสึ นั่นเองครับใน เรื่องแล้วนะก็เป็นดาบของดาบสายฟ้านั่นเองครับ มันถูกดีครับท่านผู้ชมเลยซื้อมานะนะโอเค พูดอะไรนะ มา โอเค Let's begin ไหนอ่ะโอ้โหนี่ไงท่านผู้ชมดูดาบดิ นี่ แหน่ มันทำอะไร ฟันชุบชุบ ก็ skill หนึ่งนะครับ skill หนึ่ง skill หนึ่งอะทำอะไรอะ โอ้ โห โอ้โห skill สอง อ๋อ อุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยมันดูเท่ยังไงชมเห็นป่ะมันดูเท่นะ skill ที่สามปุ๊บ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 อู้ มา skill สุดท้ายอ๋อแบบ เธอเจ้านะนะใช้ได้แค่กระบวนท่าเดียวก็ใช้มันทำนานซะ เฮ้ แบบผมตีไม่เข้าเลยอะ ดูดิแบบเลือดเยอะมาก หรือว่านี่คือบอส นี่ไง โดนปะ เฮ้ย โอเค เฮ้ยนี่อะไร ท่านผู้ชมแต่แบบเฮ้ยแบบถึงจริง นี่จะเป็นบอสนะ ปุ๊บ โอเคชึบอุ้ยเหลือตัวเดียวโอ้ยดึงมาไหมเฮ้ย อุ้ยเจ็บอู้แบบเขาเขาตีผมเจ็บมากอะ เขาตีผมเจ็บมากท่านผู้ชม อุ้ย ไปดีกว่าท่านผู้ชม เดี๋ยววันหลังมาแก้แค้น ครั้งนี้ไม่ไหว โอเคครับท่านผู้ชมเป็นยังไงบ้างนะครับชอบกันหรือเปล่าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง FAROZER ด้วยนะครับผมก็ ลากันไปก่อนด้วยท่าเท่ๆหนึ่งท่า อีกสักท่า โอเคครับผม บ๊ายบายครับผม